สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมความงามสไตล์โกธิกที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ถ้าใครพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณลานจอดรถ ซึ่งลานจอดรถจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของวัด หลังจากนั้นเราจะนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำไปยังวัดค่ะ และนี่คือกระเช้าค่ะ เราจะมายืนรอกระเช้าสักพักนะคะ ไม่นาน ห้าถึงสิบ นาทีเอง ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพที่กำลังนั่งกระเช้าข้ามฝั่ง สวยจนละสายตาไม่ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราได้มาถึงยังฝั่งวัดกันแล้วนะคะ ต้นไม้เยอะมาก ทำให้เย็นสบายเลยค่ะ บริเวณที่เห็นอยู่ตรงนี้คือฝั่งกำแพงด้านนอกนะคะ ส่วนทางขวามือจะเป็นแม่น้ำค่ะ ถึงประตูทางเข้าวัดแล้วนะคะ ทุกคนเข้าไปชมภายในวัดกันเลย สถาปัตยกรรมภายในวัดแห่งนี้จะเป็นแบบโกธิกทั้งหมดเลยนะคะ และวัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่บำเพ็ญพระราชกุศลของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ ทางเดินที่อยู่ภายในวัดสามารถเดินเชื่อมทะลุหากันได้ทุกอาคารเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินใกล้จะถึงตัวโบสถ์แล้วนะคะ ทุกคนอดใจรอนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ อาคารที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือพิพิธภัณฑ์สะสมของเก่าข้าวของเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ในยุคก่อนๆค่ะ ซึ่งภายในนี้เขาห้ามถ่ายรูปกันนะคะ และนี่คือพระอุโบสถของวัดนิเวศธรรมประวัติ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ สถาปัตยกรรมแบบโกธิกของวัดแห่งนี้สามารถหาชมได้ที่นี่เพียงที่เดียวเลยนะคะ เรา confirm ให้เลยค่ะว่าถ้าทุกคนมาที่นี่ทุกคนต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ร้องว้าวกันเลยใช่ไหมคะ ด้านในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธานนะคะ ความสวยงามของโบสถ์หลังนี้สวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครได้มาที่นี่คือลืมไม่ลงและอยากกลับมาอีกเป็นแน่นอน ฝาผนังโบสถ์ที่ตรงข้ามด้านหน้าพระประธานเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้าที่ประดับด้วยกระจกสีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้มาได้เลยค่ะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน บริเวณที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะอยู่ถัดออกมาจากด้านหน้ารั้วพระอุโบสถนะคะ บอกเลยว่าใครที่ได้มาเที่ยวที่นี่มีความสุขแน่นอนค่ะ อย่าลืมพาคนที่เรารักมาเที่ยววันหยุดพักผ่อนกันด้วยนะคะ และถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปต้องไม่พลาดที่นี่เลยนะคะ ได้รูปกลับไปลงโซเชียลเยอะอย่างแน่นอน และถ้าใครได้มาเที่ยวที่นี่จะเห็นดอกไม้ชนิดนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าสุพรรณิกาค่ะ เรื่องราวของวัดนิเวศน์ธรรมประวัติยังไม่จบเพียงแค่นี้ รอดูต่อ อี พี สอง นะคะ หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กดติดตามกันได้เลยนะ